จากโอกาสทางด้านการเกษตรครับคุณผู้ชมครับเรายังคงไปดูในเรื่องของพื้นที่การเกษตรที่น่าจะทำให้พี่น้องเกษตรกรหลายคนนั้นมีความหวังเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้นะครับและถ้าหากว่าหลายๆคนอาจจะกำลังมีความคิดอยู่ว่าจะปลูกอะไรเพื่อที่จะส่งออกไปดีวันนี้ผมมีหมากมาแนะนำน่าสนใจเพราะอะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ ต้นหมากสายพันธุ์ที่ใช้ชื่อว่าหมากโกอินเตอร์ครับเป็นหมากที่ได้รับการปรับปรุงสายพันธุ์และกำลังกลายเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่ค่อนข้างมาแรงครับเนื่องจากประเทศจีนมีความต้องการอย่างมากแต่ประเทศไทยไม่สามารถหาผลผลิตไปป้อนตลาดได้อย่างเพียงพอนายเจริญทองหลอมเป็นอดีตข้าราชการบำนาญสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพิจิตรก็เล่าว่าหมากสามารถปลูกร่วมกับพืชอื่นๆได้นะครับหรือว่าพูดง่ายๆคือจะปลูกไว้หัวไร่ปลายนาปลูกได้สบายๆไม่ต้องบำรุงรักษาและไม่มีโรคแมลงมารบกวนโดยการเก็บผลผลิตนั้นจะมีการตัดหมากในขณะที่ยังเป็นผลอ่อนอยู่ล้งจะมารับซื้อในราคากิโลกรัมละ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ บาทครับ
เป็นพืชเศรษฐกิจที่ไม่ยุ่งยากด้วย แล้วการลงทุนน้อยมาก สมมติว่าเราแค่ตัดหญ้าอย่างเดียว ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงเหมือนสวนส้มโอสวนมะม่วงอะไรต่ออะไร เราจะไม่ได้กินยาฆ่าแมลงคะคุ้งในหมู่บ้านเลย เพราะว่าหมาก มันมีรสฝาด แมลงก็ไม่ค่อยชอบ นะฮะกระรอกกระแตก็ไม่ค่อยชอบ แล้วก็พวกหนอนชอนใบพวก เพลี้ยไฟไรแดงก็ก็ไม่กิน เพราะฉะนั้นปลูกหมากเกษียณได้เกษียณได้ก็คือว่าแทบจะไม่ต้องทำอะไรนั่งเฝ้าต้นหมากอย่างเดียวพอถึงเวลา ก็มีคนมาปีนเก็บ เก็บเงินเท่านั้น
คือต้องบอกว่าตอนนี้หมากเป็นพืชที่มีโอกาสแล้วก็ทิศทางสดใสนะครับเพราะอะไรครับอย่างล้งรับซื้อหมากที่จังหวัดพิจิตรเขาบอกว่าแต่ละปีเนี่ยจะมีออเดอร์เข้ามาหนึ่งร้อยสี่สิบตันแต่หาผลผลิตส่งให้เขาได้เพียงสิบตันเท่านั้น เหลืออีกหนึ่งร้อยสามสิบตันนะครับที่เขาต้องการอยู่โดยผู้ประกอบการชาวจีนเขาจะมารับซื้อแบบนี้ครับคุณผู้ชมแล้วก็เอาไปอบแห้งที่ประเทศเวียดนามก่อนที่จะส่งไปแปรรูปต่อที่จีนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ขบเคี้ยวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพแบบนี้คล้ายกับหมากฝรั่งช่วยในการรักษาความสะอาดในช่องปากได้ สำหรับต้นหมากใช้เวลาในการปลูกประมาณสามปีก็จะเริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับขณะที่กาบใบของหมากนี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับแล้วก็ขายได้ด้วยเนื่องจากจะมีโรงงานในประเทศไทยนี่แหละครับที่มีความต้องการนำไปต่อยอดทำเป็นภาชนะใส่อาหารหากประชาชนที่สนใจอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถหาข้อมูลในโลกออนไลน์ได้นะครับหรือว่าจะติดต่อไปที่สวนคนนี้ก็ได้เหมือนกันสวนเกษตรแม่โจ้ท่าข่อยก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องนี้ด้วยนะครับ